วันนี้เราก็เช่นเคยครับ ออก เรือ หาตกกระสูบครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็น นี่ครับใบสปินนี่ครับ ของนาอาร์ตนะครับไม่ใช่ว่าเห็นหรือเปล่า สีทองครับก็ตกมาสักพักได้สองสามตัวครับ อืมตอนแรกไม่มีตัวก็เลยไม่ได้เอากล้องออกมานะครับเดี๋ยวลองตกต่อครับ ดูดิ จะมีอีกหรือเปล่าครับ ปลาก็ทิ้งช่วงกินห่างๆนะครับ ก็ตกบรรยากาศก็ แดดร้อนนิดนึงครับ ไม่นิดนึงอ่ะเยอะเลย เดี๋ยวลองตกดูครับจะมีตัวหรือเปล่าครับ โอ้เหมือนจะโดนครับ น่าจะเป็นไซส์เล็กครับ โอ้โห เข้าลงต่อไปแล้วครับ อยู่ไม่อยู่ครับ เดี๋ยวเจอปลาขาวโอ้โห สูบไซส์มินิครับ มินิก็เก็บแต้มครับ นี่ครับ ไซส์เล็กมาก เอาครับเก็บไว้ก่อนครับเดี๋ยวปล่อยทีหลังครับ ไม่ครับ baby เกิน มีตัวเล็กต้องมีตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ช้า มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับผมมาอีกแล้วครับ อืมแรงดีครับ หลุดก่อนแล้วครับ ใส่พองามครับอือหือ โอ้ติดสองชั้นแบบนี้ไม่หลุดครับ นี่ครับ <laughs> สูบเล็กครับเก็บแต้มไว้ก่อนครับ หาตัวใหญ่ครับ โอ้โหโอ้โห อื้อหือนี่ครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับอื้อหือ โอ้โหตัวนี้ครับ ตัวนี้ใหญ่ครับใหญ่ นี่ครับ โอ้โหคันโกงนะครับ ติดส่วนไหนครับอ๋อหมดแรงแล้วครับ นี่ครับ โอ้ติดมินมินครับ กลัวหลุดแบบคีมคีบไว้ก่อน น่าจะเรียบร้อยครับ คีบแบบนี้ อืมเก้าสิบ นี่ครับไซส์สวยครับ เข้าถุงครับ ดูครับเผื่อมีฝูง โอ้มันจะโดนครับ อือหือโดนแล้วครับโดนแล้วครับ อยู่ไม่อยู่ครับ คิดว่าน่าจะอยู่นะครับ ต้องรีบเอาขึ้นครับเดี๋ยวชะโดไม่โฉบครับ อือหือ ยกเลยดีกว่าครับ นี่ครับ ใสพองามครับ เหลี่ยมคุณภาพครับ แล้วครับนะเรามาแล้วครับหนึ่งแต้มครับ วันนี้เรามาภาคผู้เยาว์ครับ
จะเด็กหน่อยไง
โอเคครับเดี๋ยวตกต่อครับ
หันไปแล้วมันหันนี่ไม่ได้ เจ็ดแปดตัวดิ
หลายตัวอยู่ เวลาถ่ายไม่กินครับปลามันรู้ครับ
น้ำไทยสิว่ากินหรอก
เป็นไงครับนะโชว์ผลงานหน่อยครับ <laughs> โอ้โห ระวังกระชังทะลุนะครับ <laughs> ปอเลยครับ ตามไปทันแล้วครับ ก็ผลงานของเราวันนี้นะครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ก็ประมาณนี้ครับ กระสูครับ ก็แบ่งกันไปกินก็ได้เยอะอยู่ครับ ตกประมาณไม่กี่ชั่วโมงครับ ได้ไป ประมาณสามโลครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ